Never stop learning เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ อยากจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ เอ ไอ ในการทำงานสำหรับ Developer นะครับผม ก็แน่นอนว่าทุกวันเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนนะฮะก็น่าจะใช้ เอ ไอ ในการช่วยทำงานนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้บ้างเออหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยนะครับ จริงๆผมเชื่อว่าน่าจะน้อยแล้วแหละเออคนที่ไม่ได้ใช้นะ แต่วันนี้ก็คืออยากจะมาพูดถึงว่า Dev ที่ใช้ เอ ไอ เป็นนะครับอ่า Dev ที่ใช้ เอ ไอ เป็นเนี่ยก็จะพัฒนาได้ไวแล้วก็เก่งได้เร็วกว่าคนที่ไม่ใช้นะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงนะนะครับจริงๆเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า เอ ไอ มันเป็นเครื่องมือที่มันมาเปลี่ยนโลกจริงๆนะเออนะครับมันเป็นเครื่องมือที่มันทรงพลังมากนะครับผมก็ใช้เหมือนกันผมใช้ในทุกเรื่องเลยนะครับเออไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้นะครับการทำงานการช่วยคิดไอเดียคอนเทนต์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือใช้เลยนะครับผมก็เลยอยากจะมาพูดในวิดีโอนี้นะครับเผื่อว่ามีใครที่ยังไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวันก็เลยอยากจะบอกว่าคือใช้ซะนะครับผมเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่มันดีแล้วมันช่วยให้เราสามารถเรียนรู้นะครับหรือว่าฝึกฝนหรือหาอะไรใหม่ๆเออหาไอเดียคือโอ้โหได้ทุกอย่างพูดง่ายๆนะครับได้ทุกอย่างจริงๆนะครับผมก็อย่างที่บอกแหละว่าคนที่ใช้ เอ ไอ เป็นเนี่ยก็คือจะเก่งได้รวดเร็วแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ไวกว่าคนที่ไม่ใช้นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างการใช้งานเบื้องต้นประมาณนี้ให้ทุกคนดูนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงเนี้ยทุกคนอยากจะเรียนภาษา JavaScript ใช่ไหมอ่าแล้วมันมีเรื่องของ class นะครับเออที่เราอาจจะยังแบบไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ยเออเราอยากจะรู้ว่าถ้าเราจะใช้ class ใน JavaScript เนี่ยมันใช้ยังไงเออก็ตามตัวอย่างนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าอันเนี้ยผมก็เขียน prompt ไปนะครับก็คือ give me an example using JavaScript class to making an เอ พี ไอ request this เอ พี ไอ นะครับอ่ะก็ยิงไปที่ เอ พี ไอ random user dot me slash เอ พี ไอ นะครับ and access to name, gender, city, email, picture, medium, and then display to เอช ที เอ็ม แอล page นะครับผม อันนี้ผมเหมือนจะเขียนผิดนะ จริงๆต้องเป็น and then นะครับ ไปเขียน and this นะครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ทีนี้นะครับผมก็เขาจะเจนมาให้เรานะ ก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นวิธีการใช้ class นะ เออ นะครับ ในการแบบทำการยิง request นะ ยิง เอ พี ไอ request ไปที่ เอ พี ไอ ตัวนี้นะครับ เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่า อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการใช้ class นะ อ่า เห็นไหมฮะ เนี่ยเราก็สามารถสร้าง class ขึ้นมานะครับ มี constructor function มี method พวกนี้นะ นะครับ อันนี้จะเป็น method ในการ fetch user data นะครับ อันนี้จะเป็น method ในการ display user data ก็คือแสดงผลข้อมูลไปที่ตัว elements พวกนี้นะครับ อ่า เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการเรียกใช้เวลาเราจะใช้ class เนี่ยก็คือเราจะต้องมีการสร้าง object instance นะครับ แล้วก็ new ตามด้วย ใช้ชื่อ class หรือว่าจริงๆ ก็คือเป็นตัว constructor ของ class random user เอ พี ไอ นะครับผมอ่ะตามนี้แล้วก็ส่งตัว เอ พี ไอ ไปเห็นไหมพอส่งมาปุ๊บมันก็จะรับเข้ามาตรงนี้ เก็บไว้ที่ property ตัวนี้ เอ พี ไอ ยู อาร์ แอล นะครับอ่าแล้วก็เราสามารถมาใช้ได้นี่โอเคนะ เห็นไหมจากนั้นเวลาที่เราจะเรียกใช้ method เนี่ยเราก็สามารถดึงนะครับตัว object ตัวนี้มาแล้วก็เข้าถึง method display user data นะครับเราก็จะได้ข้อมูลแสดงออกมาแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเราลองเอาโค้ดไป run ดูนะ เราก็จะได้ผลลัพธ์นะ เดี๋ยวมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวมายกตัวอย่างตรงนี้เลยแล้วกันปึ๊บ อ่าเห็นปะเราก็ได้ข้อมูลมาจริงๆนะครับ เห็นไหมอันนี้จะเป็นการ random user นะครับ ก็เวลาที่เรามีการกด refresh มันก็จะมีข้อมูลใหม่ แล้วก็รูปภาพอะไรใหม่นะครับ เห็นไหมเนี่ยด้านล่างมันก็จะมีการอธิบายนะครับ อ่ะเนี่ยเขาก็จะอธิบายอะไรประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมอ่า นี่ครับ ก็เราสามารถใช้ได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนี่ด้านล่างนะ เออ เห็นไหมนะครับ คือเนี่ยมันมีวิธีการเรียนรู้ที่ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะมากๆนะครับทุกคน เพียงแค่เรามาเขียน prompt เราอยากรู้อะไรเนี่ย เห็นปะว่าทำไมคนที่ใช้ เอ ไอ เป็น คือจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องการเขียนโค้ดนะครับ มันจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่เราอยากจะรู้เนี่ย คือเราก็สามารถเรียนรู้ได้จากการใช้ เอ ไอ เห็นไหมนะครับ เนี่ย ก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อพูดถึงนะฮะว่าคนที่ใช้ เอ ไอ เป็นก็จะเก่งเร็ว แล้วก็พัฒนาตัวเองได้รวดเร็วกว่าคนที่ไม่ใช้จริง ๆ นะครับ ดังนั้นก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนตามนี้แหละว่า ถ้ามันมีเรื่องอะไรนะครับที่เรายังไม่เข้าใจ มันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ให้ลองมาใช้ เอ ไอ ในการฝึกดู เห็นไหม อย่างเช่นตรงเนี้ยก็อย่างที่ยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเรื่องคลาสเรื่องอะไรพวกเนี้ย ก็ลองมาดูตัวอย่างโค้ดแล้วก็ลองฝึกทำความเข้าใจนะครับ เออ นี่นะฮะ หรือจริงๆ เนี่ย คือเราสามารถใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือเป็นพวก Document อะไรพวกเนี้ยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย เอ ไอ มันอาจจะเขียนอะไรไม่ละเอียดเหมือนที่เราอยากได้ใช่ไหมเออ หรือว่าเราแบบรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากจะไปใช้ Document บ้างบางทีมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราเรียนรู้ได้ทั้งนั้นนะครับผม แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็คือ เอ ไอ ยังคงเป็นเครื่องมือที่มันทรงพลังมากนะครับ เออ ทุกวันนี้มีหลายเจ้าที่เขาแข่งกันแบบโอ้โห เดือดมากนะฮะ ก็เลือกใช้เอาเพราะว่าผมมองว่าคือทุกเจ้ามันก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะนะครับ แต่แน่นอนว่าส่วนมากก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะใช้ ChatGPT นะครับผม ก็นี่แหละนะครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่อยากจะมาพูดถึงนะครับว่าการใช้ เอ ไอ เนี่ยมันทำไมมันส่งผลที่ดีมากๆ กับการที่เราเป็น dev นะ ไม่ว่าจะเป็น dev มือใหม่หรืออาจจะมีประสบการณ์แล้วก็ตาม แต่คนที่มีประสบการณ์ผมก็เชื่อว่าน่าจะใช้กันอยู่แล้วนะสำหรับ เอ ไอ นะครับ แต่ใครก็ตามที่เพิ่งเริ่ม เออ ก็สามารถใช้ในการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนได้นะครับ เนี่ยเราอยากจะฝึกเขียนโค้ดแบบไหนนะครับ เออ เรื่องไหนที่เราไม่เข้าใจเราก็มาถาม เอ ไอ นะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลลัพธ์ คือจริงๆนะ มันแม่นยำมากนะเออนะครับก็เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ที่ให้ทุกคนดูนะครับคือเวลาเราให้เขา gen โค้ดมาอะไรเงี้ยเราก็ลองเอามาเขียนดูด้วยนะเออลองมาฝึกเขียนดูเขียนตามนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจกับโค้ดได้ดีได้แบบเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นนะครับผมเออนอกจากการที่เรามา search อ่ะมาถามเขาเนี่ยเออแล้วก็ได้โค้ดมาอย่า Copy แล้วก็เอาไปแปะอย่างเดียวนะครับก็ฝึกวิธีการแบบเข้าใจโค้ดต่างๆอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับผมเออโอเคนะก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเนี่ยการใช้ AI สำหรับการเรียนรู้จริงๆมันมันดีมากๆมันมีประสิทธิภาพมากนะครับก็อยากจะแนะนำให้หลายๆคนได้ใช้กันนะครับจริงๆจะใช้ในเรื่องไหนก็ได้แต่หลักๆก็คือการเรียนรู้เนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นพัฒนาตัวเองได้รวดเร็วด้วยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ